ตอนที่หนึ่ง กำเนิดเทวสถานแห่งสวงสวรรค์ ณ สุดขอบฟ้าแห่งเทือกเขาพนมดงรัก ที่ซึ่งหน้าผาสูงชันจรดแผ่นฟ้า ดินแดนแห่งนี้เปรียบดังบันไดเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์และสวงสวรรค์ เมื่อกว่า หนึ่งพัน ปีก่อนในพุทธศตวรรษที่ สิบห้า พระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งมหาราชแห่งอาณาจักรขอมได้ทรงเลือกชัยภูมิอันศักดิ์สิทธิ์นี้ เพื่อสร้างเทวาลัยอันยิ่งใหญ่ถวายเป็นพุทธบูชาและสักการะแด่พระศิวะ มหาเทพผู้สร้างและทำลายสรรพสิ่ง นี่ไม่ใช่เพียงการก่อร่างสร้างปราสาท แต่คือความทะเยอทะยานที่จะจำลอง เขาพระสุเมรุ ศูนย์กลางแห่งจักรวาลให้ประจักษ์บนผืนพิภพเป็นการประกาศอำนาจและศรัทธาที่ก้องกังวานข้ามกาลเวลา การก่อสร้างที่ท้าทายทั้งแรงมนุษย์และอำนาจฟ้าดินเช่นนี้ ยิ่งใหญ่เกินกว่าจะเสร็จสิ้นในชั่วอายุคน แล้วมหาราชองค์ใดเล่าที่จะมาสานต่อเจตนารมณ์สลักเสลาเทวาลัยแห่งนี้ให้สมบูรณ์ ติดตามในตอนต่อไป